คลิปนี้สำหรับคนที่เล่นเครื่องบินเป็นแล้วในระดับหนึ่งเนาะแล้วก็อยากเริ่มเล่น EDF นะครับ ก็ มาดูราคากัน ตัวนี้จะเป็น X5 เนาะ F18 Hornet นะครับ ตัวนี้ 4,000 ถ้วนเนาะได้งานค่ายแล้วก็สเกลสมจริงนะครับ อันนี้ Freewing F105 Thundership 3,700ได้งานค่าย Freewing ตัวเนี้ยสวยนะครับมันเหมือนดอกธนูเลยอะปีกมันอะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมทรงมันลู่ลมอะ ไฟแฟนซู27เนาะ twin 64 มิลก็คือ duct 64 มิล2ตัวนะครับ เทียบก็อยู่ใน weight 80 มิล ยาวเมตร40นะครับเกือบเมตร40เมตร38ก็เป็นสีฟ้านี้เลยเนาะลายพรางดิจิตอลลำใหญ่นะครับ มี retract เนาะระบบทุกอย่างทำงานเหมือนของจริงหมด เอาไปหมื่นถ้วน หมื่นถ้วนได้ weight 80 มิลP51 Mustang ปีกเมตร20นะครับ ตัวนี้มี retract นะ5,400 F22 64 มิลนะครับ ตัวนี้เป็น PNP เนาะสเปคเป็น EDF ลูกยาวเนาะ12 blade 3 เซลล์ Speed Hobby Wing servo อะไรมีให้ครบ เอาไปก็ประกอบบินได้เลยเนาะเอาไป 3,000ถ้วน F35 ก็ราคาเดียวกัน F18 Super Hornet ราคาเดียวกันนะครับ อยู่ที่เราชอบ body ไหนเนาะ สำหรับมือใหม่นะครับ งบประหยัดประหยัดเนาะตัวนี้ก็จะเป็น High Speed High Speed ก็สเปคเดียวกันแต่ High Speed อะ2,000ถ้วนเนาะ ได้ EDF ได้เล่น EDF มาตรฐาน 12 blade แล้วก็ ตัวนี้จะประกอบง่ายสุด ชิ้นส่วนน้อยสุดแล้วก็เร็วที่สุดนะครับ เพราะเกิดมาเพื่อบินเร็วเนาะหัวแหลม โครงสร้างทุกอย่างออกแบบมาเพื่อ วิ่งตัดอากาศแหวกอากาศเนาะ ตัวนี้ก็เป็น F14 Tomcat นะครับกางปีกหุบปีกได้ก็คือลำของผมเองนั่นแหละ สมบัติผัดกันชมเนาะผมก็จะไปทำโปรเจกต์ใหม่นะครับ ตัวนี้เอาไป600พอ600ให้หมดเลยทุกอย่าง speed เอ้ยไอมอเตอร์ servo EMAX ทุกอย่างให้หมดยกเว้น speed นะครับ ผมจะเก็บไว้เนาะ เผื่อเวลาเสี้ยนๆผมจะได้เอาไปเล่นได้ ก็600เนาะสำหรับคนที่อยากลอง feel กางปีกหุบปีกเนาะอาการบินเป็นยังไง ส่วนลำนี้ก็ของผมเองเนาะ F35 ครับ ตัวนี้เป็น Over Spec เนาะ6เซลล์ สำหรับคนที่อยากรู้เนาะว่าแบบ6เซลล์อยู่ใน body 4เซลล์เนี่ยมันแรงประมาณไหนก็จัดได้ลำไม่มีช้ำนะครับ บินไม่เคยตกเลยลำนี้ ก็เอาไป 3,500เนาะเอาไปทำสีใหม่อ่ะเห็นไหมที่ขาวๆทำสีใหม่ก็คือใหม่เลย เพราะว่าไม่เคยตกไม่ช้ำไม่มีแตกหักลำนี้ 3,500เนาะได้เล่น6เซลล์ <laughs> ไม่ต้องลุ้นเลยว่าแรงไม่แรงอ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็มี 3D 3D นี่ขายตั้งแต่อยู่สมุทรปราการเนาะ มันเหลืออยู่แค่นี้แหละPNP ก็คือ Speed Motor Servo ครบเอาไปประกอบบินได้เลยเนาะเอาไปลำละ800 PNP ส่วนลำป่าพร้อมอุปกรณ์เอาไป300ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ ผมก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ